ความเป็นนิจนิรันดร์ของชายคนนั้นที่นามว่าลีโอเมสซี่กับภาพจำและประวัติศาสตร์ที่สร้างไว้ เขาแสดงความยอดเยี่ยมให้เห็นมาเสมอตลอดทศวรรษ และนี่คือ สิบ โมเมนต์ตลอดกาลของชายผู้ชื่อว่าลิโอเนล เมสซี่ สวัสดีครับวันนี้อยาก YFLMY TV จะพามาดู สิบ อันดับโมเมนต์ตลอดกาลของชายผู้ชื่อว่าลิโอเนล เมสซี่กันว่ามีโมเมนต์ไหนเป็นโมเมนต์ที่เป็นตำนานที่เป็นโมเมนต์ที่ตราตรึงใจกันบ้าง วันนี้เราคัดมา สิบ โมเมนต์ก่อนครับ แต่แน่นอนมันมีเยอะมากๆ มีเยอะกว่านี้อีกเดี๋ยวเราจะทำ อี พี ต่อไปมาให้เพื่อนๆได้รับชมกันด้วย แต่วันนี้เอา สิบ โมเมนต์แรกกันก่อนดีกว่าที่เป็นโมเมนต์ที่มันยอดเยี่ยมของลิโอเนล เมสซี่ เริ่มกันที่อันดับ สิบ ครับ วันแรกของลีโอกับบาร์เซโลนา วันแรกที่ชายคนนี้ก้าวเข้ามายังบาร์เซโลนา มันเป็นเหมือนการจุติของเด็กดาวรุ่งคนหนึ่งที่กำลังเริ่มเติบโตขึ้นกับวงการฟุตบอล เมสซี่เข้ามาอยู่กับบาร์เซโลนาในช่วงวันที่ สิบสี่ ธันวาปี สองพัน โอ้ตอนนั้นเมสซี่ยังคงเด็กมากๆ โมเมนต์ในตอนนั้นมันเป็นอะไรที่คลาสสิกมากๆเลยครับ โมเมนต์เวลานั้นเมสซี่ได้เดินเข้าไปยังบาร์เซโลนา แล้วก็ได้มีการพูดคุยกับผอ.กีฬาของบาร์เซโลนา และมีการลงนามเซ็นสัญญา ผ่านกระดาษทิชชู่ใบหนึ่ง เพื่อเป็นการสัญญาไว้ว่าเนี่ยแหละ เอาจริงๆมันเหมือนสัญญาของนักเตะเยาวชนแหละครับ แต่ในเวลานั้นเขาใช้กระดาษทิชชู่ในการเซ็น สามปีต่อมา เลโอเนล เมสซี่ได้รับโอกาสในการเดบิวต์กับชุดใหญ่ครั้งแรก จนกระทั่งระยะเวลามันผ่านมาสักพักหนึ่ง เมสซี่โดดเด่น เมสซี่เก่งขึ้นเรื่อยๆ ใน ในบาร์เซโลนาชุดเบ โอ้โห ค่อยๆก้าวขึ้นมาสู่ชุดใหญ่ เสียงจากรุ่นพี่ครับมันเริ่มดัง โรนัลดินโญ่เริ่มบอกว่าเด็กคนนี้นั้นร้ายกาจให้ดันขึ้นมาสู่ชุดใหญ่ และในที่สุดเลโอเนล เมสซี่ก็ได้รับโอกาสนั้นจากเด็กดาวรุ่งในอะคาเดมี่ในลามาเซีย เติบโตขึ้นมาสู่ชุดใหญ่ได้ในท้ายที่สุด โมเมนต์ต่อมาครับ วันที่ สิบสี่ เมษายน ปี สองพันเจ็ด กับโมเมนต์เมสซี่ดอนน่า เมสซี่และร่างทรงเดียโก้มาราโดน่า มันเป็นค่ำคืนที่เหมือน แฟนบอลเห็นภาพจำของ เดียโก้มาราโดน่าปรากฏขึ้นในหัวอีกครั้ง เมื่อเลโอเนล เมสซี่ลงสนามไป แล้วไล่มนต์ให้โลกนั้นจดจำ ในเกมกับเกตาเฟ่ครับ ในเกมนั้น บาร์เซโลนาลงไป มีมีเลโอเนล เมสซี่อยู่ในสนาม ช่วงต้นเกมที่เจอกับเกตาเฟ่ มันเหมือนจะเป็นจังหวะธรรมดาไม่มีอะไรมาก บาร์ซ่าพยายามทำเกมขึ้นจากทางฝั่งกาบขวา บอลมาอยู่ที่ลิโอเนลเมสซี่ เมสซี่ใช้ skill การเลี้ยงบอลของเขาที่มันยอดเยี่ยม เลี้ยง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 ไป แหวกกองหลังไป สามสี่ คนแหวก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 จนทะลุเข้าไปถึงกรอบเขตโทษ และล็อกหลบผู้รักษาประตูก่อนยิงเข้าไป มันทำให้แฟนบอลนั้นระลึกนึกถึงเดียโก้มาราโดน่าในนัดที่ยิงใส่อังกฤษในฟุตบอลโลกปี แปดหก ตอนนั้นมัน โอ้โห มันกลายเป็นตำนานมากๆ เพราะในปีนั้นสุดท้ายแล้ว อาร์เจนตินาเป็นแชมป์ แล้วพอเมสซี่ยิงลูกนั้นในคัมป์นูมันทำให้แฟนบอลนึกถึงเลยครับ แล้วสุดท้ายก็ตั้งชื่อลูกยิงของเมสซี่ในวันนั้นที่ยิงใส่เกตาเฟ่ในการเลี้ยงหลบหลายคนเข้าไปรวมถึงผู้รักษาประตูว่าเมสซี่โดน่า โมเมนต์ต่อมาครับ เมสซี่กับการไล่มนใส่แมนยูปี สองพันเก้า มันเป็นนัดชิงในฝันของแฟนบอลหลายคน เป็นนัดชิงที่มันไม่ง่ายของของทั้งสองทีม ทั้งแมนยูทั้งบาร์เซโลนา แต่เมื่อทั้งสองทีมลงสนามไปแล้วจริงๆ โอ้โห บอลมันดูห่างชั้นกันเหลือเกิน ในปีนั้นมันเป็นยุคทองของบาร์เซโลนาจริงๆครับ ที่ต้องโคจรมาเจอกับยูไนเต็ด แล้วเมสซี่ร่างทรงอวตารลงมากๆ แสดงให้เห็นว่าเขาคือของจริง เขาคืออันดับหนึ่ง เขาคือนักเตะที่มีประกายแสงมากๆในเวลานั้น เมสซี่แสดงความยอดเยี่ยมมาตลอดทั้งเกมครับ และสุดท้ายมันยังคงตอกย้ำความยอดเยี่ยมในเกมวันนั้นของลิโอเนลเมสซี่ด้วยตัวเขาเอง เมื่อในช่วงท้ายเกม จังหวะบอลเปิดเข้าไปในกรอบเขตโทษของทางฝั่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด บาร์ซ่าเปิดเข้าไปในกรอบเขตโทษแมนยู ลิโอเนลเมสซี่ลอยอยู่ที่เสาไกล และ take ตัวขึ้นโหม่ง บอลมันไปโดนศีรษะของเมสซี่แล้วก็ค่อยๆย้อยเข้าประตูไป เอวินฟานเดอร์ซาร์ผู้รักษาประตูแมนยูทำได้แต่มองครับ แล้วก็เซฟด้วยสายตา เมสซี่สูงไม่มาก ความสูงไม่ได้มีเยอะ แต่ take ตัวสูงกว่ากองหลังแมนยู และโหม่งควบคุมน้ำหนักบอลบนอากาศ ได้แบบ perfect มากๆ หลังจากที่เมสซี่ทะยานขึ้นไปโหม่ง จังหวะ take ตัวลงมาสู่พื้น รองเท้าของเขาหลุด และเมสซี่ก็หยิบรองเท้าสตั๊ดคู่สีฟ้าคู่นั้นเดินถือขึ้นมา แล้วก็วิ่งดีใจ มันกลายเป็น iconic moment มันกลายเป็นโมเมนต์ในตำนานมาจนถึงทุกวันนี้ กับการยิงตอกฝาโลงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด และทำให้นั่นแหละครับ คือภาพไอคอนที่มันติดตามมากๆกับนัดชิงยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกปี สองพันเก้า และโมเมนต์ต่อมานั่นคือบัลลงดอร์สมัยแรกในปี สองพันเก้า สืบเนื่องมาจากความยอดเยี่ยมหลังจากที่เมสซี่โชว์ฟอร์มปราบแมนยูได้ในนัดชิง พาบาร์เซโลนาคว้าสามแชมป์ในยุคของกวาร์ดิโอลา ในตอนนั้นเมสซี่ก็ โอ้โห ไม่มีใครเทียบเทียมเลยครับ เป็นเด็กดาวรุ่งที่ยอดเยี่ยมมากๆ แล้วสุดท้าย ก็ได้รางวัลบัลลงดอร์ในปีนั้นไป เป็นการสถาปนาตนเอง เป็นการ เปิดให้โลกเห็นว่า ลีโอนั้นคือของจริงมากน้อยแค่ไหน แล้วด้วย skill การเลี้ยงบอล skill ความ perfect ของเขาในตอนนั้น สุดท้ายแล้วต้องให้ชายคนนี้จริงๆ แล้วเป็นการเปิดศักราชของเขาแบบเต็มรูปแบบ โมเมนต์ต่อมาครับ โมเมนต์อันดับหก ยิงประตูถล่มทลายในช่วงปี สองพันสิบเอ็ด สองพันสิบสอง โอ้ ในปีนั้นบาร์เซโลนาเฟื่องฟูมากๆ ภายใต้การคุมทีมของเป๊ป กวาร์ดิโอลา มันสืบต่อความสำเร็จมาเรื่อยๆ ในแต่ละปี บาร์เซโลนากำลังอยู่ในยุคทอง แล้วเมสซี่ peak เหลือเกินในตอนนั้น หลังจากได้บัลลงดอร์สมัยแรกไปแล้ว บัลลงดอร์สมัยต่อมามันก็ค่อยๆหลั่งไหลเข้ามา ถ่ายเทเข้ามา และในซีซั่นเดียวครับ ในช่วงปี สองพันสิบเอ็ด สองพันสิบสอง เมสซี่ไล่มนแบบเบ็ดเสร็จทุกอย่างในสนาม โชว์ความยอดเยี่ยมของเขาออกมาด้วยการยิงประตูไปมากถึง เจ็ดสิบสาม ประตู และยิงในลาลิก้าสเปนซีซั่นเดียวนะครับ ห้าสิบ ประตู ทำแอสซิสต์ไปอีก สามสิบสอง แอสซิสต์เน้นๆ ทั้งๆที่เลโอเนลเมสซี่เล่นได้หลากหลาย แต่ไม่ใช่กองหน้าธรรมชาติ ไม่ใช่หน้าเป้าธรรมชาติ แต่ยิงได้เป็นกอบเป็นกำขนาดนี้ และความยอดเยี่ยมมันไม่ใช่เพียงแค่นั้น ท่านนับเป็นรูปของตามปฏิทิน ในช่วงปี สองพันสิบสอง ปีเดียวครับ เลโอเนลเมสซี่ยิงตลอดหน้าปฏิทิน รวมของทีมชาติและสโมสรไปมากถึง เก้าสิบเอ็ด ประตูเลยด้วยกัน โอ้โห ทำลายสถิติของแกดมุลเลอร์ ยิ่งใหญ่มากๆในตอนนั้น มาดูโมเมนต์อันดับ ห้า กันบ้างครับ กำเนิด สาม ประสาน เอ็ม เอส เอ็น เมสซี่ เนย์มาร์ และหลุยส์ ซัวเรส จากการย้ายมาจากซานโตสของเนย์มาร์มาอยู่กับเลโอเนลเมสซี่ที่บาร์เซโลนาในช่วงปี สองพันสิบสาม และการย้ายตามมาครับของหลุยส์ ซัวเรสในปีถัดมาในช่วงปี สองพันสิบสี่ จากลิเวอร์พูลมาอยู่กับบาร์เซโลนา มันทำให้เกิด สาม ประสานยุคใหม่ขึ้น มีเลโอเนลเมสซี่อยู่แล้วเติมด้วยเนย์มาร์ต่อด้วยซัวเรส โอ้โห สามประสานเรียงหน้ากันในยุคเวลานั้น ทั้งสามคนครับช่วยกันยิงช่วยกันจ่ายช่วยกันแอสซิสต์ช่วยกันวิ่งสอดเข้าทำแบบเนียนตามากๆในยุคของหลุยส์เอนริเก้ มันทำให้ในช่วงปีแรกของเขาผลงานมันก็ชัดเจนมากๆแล้ว พาบาร์เซโลนายิงกระจุยกระจายไปไม่ต่ำกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ ลูก เวลานั้นบาร์เซโลนาหยุดยากจริงๆ มาดริดมี บี บี ซี บาร์เซโลนามี เอ็ม เอส เอ็น โอ้โห แล้ว พูดตรงๆ เอ็ม เอส เอ็น อาจจะดูฮอตกว่า บี บี ซี ด้วยซ้ำในเวลานั้น แต่ว่าสิ่งที่มัน อาจจะ น่าเสียดายของแฟนบอลบาร์เซโลนาคือ เอ็ม เอส เอ็น นั้นไม่ได้อยู่ให้แฟนบอลบาร์เซโลนาดูได้นานเท่าที่ควร เพราะสุดท้ายแล้ว สามประสานนี้ก็ต้องแตกสลายไปในเวลาเพียงแค่ราวๆ สาม ปีเท่านั้น หลังจากที่เนย์มาร์ย้ายไปอยู่กับปารีสแซงต์แชร์กแมงโดนค่าฉีกสัญญาระดับประวัติศาสตร์ สองร้อยยี่สิบสอง ล้านยูโร มันก็เป็นอันสิ้นสุดครับ เอ็ม เอส เอ็น เหลือเพียงแค่หลุยส์ ซัวเรสกับ Lionel เมสซี่ และอีกไม่นานอีกราวๆ สามปี สี่ ปีหลังจากนั้น Lionel เมสซี่ก็ย้ายไปอยู่กับเนย์มาร์ที่ปารีสแซงต์แชร์กแมงเช่นเดียวกัน โมเมนต์อันดับ สี่ ครับ ย้อนกลับไปในช่วงปี สองพันสิบเจ็ด ในเกมเอลกลาซิโกที่บาร์เซโลนาเจอกับเรอัลมาดริดที่ซานติอาโกเบอร์นาบิว ในเกมนั้นสกอร์ full time มันเป็น สาม ประตูต่อสองเป็นชัยชนะของบาร์เซโลนา แต่เนื้อในในเกมมันมีอะไรที่ตราตรึงใจมากกว่านั้นมากๆเลยครับ เสมอกันอยู่ สอง ประตูต่อสอง ในเวลา และหลังจากนั้น ระยะเวลามันก็เดินไปเรื่อยๆแหละ หลายคนก็คงคิดว่ามันน่าจะจบกันที่แบ่งแต้มกันไป หนึ่ง หนึ่ง แต้ม แล้วก็จบกันไปที่ สอง ประตูต่อสอง แต่ก่อนจบเกมไม่กี่วินาที น่าจะราวๆ สิบห้าสิบหก วินาที จังหวะขึ้นเกมของบาร์เซโลนาจากทางฝั่งริมเส้นฝั่งซ้าย ไหลบอลย้อนกลับมาตรงบริเวณกะโหลกกรอบเขตโทษของเรอัลมาดริด เป็นแอคชั่นสุดท้ายแล้วนะครับในเกมนั้นในการทำเกมรุกของบาร์เซโลนา ไหลบอลกลับมา Lionel เมสซี่วิ่งมาตรงจุดนัดพบและปั่นด้วยซ้าย บอลมันโค้งแล้วมันพุ่งไปเสียบตะข่าย ผ่านมือทางเคลนาบาสแบบหมดจดมากๆ นาบาสพุ่งสุดแล้วอะแต่ว่า ไม่มีทางจริงๆที่จะปัดลูกนั้นของ Lionel เมสซี่ออกไปได้ ยิงได้เมสซี่ก็วิ่งไปที่หน้าสแตนของแฟนบอลเรอัลมาดริดแล้วก็ถอดเสื้อชูเสื้อเบอร์สิบ โอ้มันกลายเป็น นอกจากไอคอนปี สองพันเก้า แล้วนี่คืออีกหนึ่งไอคอนครับปี สองพันสิบเจ็ด ไอคอน Lionel เมสซี่ยิงใส่มาดริดและชูเสื้อมันเป็นตำนานเลยจริงๆ ต่อหน้าแฟนบอลมาดริดนับหมื่น โมเมนต์อันดับสามครับโคปาอเมริกาปี สองพันยี่สิบเอ็ด โอ้หลังจากที่ Lionel เมสซี่รอคอยแชมป์แรกกับบาร์เซโลนามานานหลายปี ร่วมๆทศวรรษก็ว่าได้ จนกระทั่งและแล้วการรอคอยมันก็สิ้นสุดลงเมื่ออาร์เจนตินาเข้าชิงในโคปาอเมริกา ครั้งล่าสุดได้สำเร็จกับทางบราซิลที่มาราคาน่า ชิงกันบนแผ่นดินบราซิลเจ้าภาพ เมสซี่เป็นเดอะแบกมาตลอดทัวร์นาเมนต์ครับ พาทีมทะลุเข้ามา แปด ทีม สี่ ทีมจนเข้าชิง ตั้งแต่รอบแบ่งกลุ่มเมสซี่ก็ทำได้ยอดเยี่ยมมาตลอด แอสซิสต์บ้างยิงบ้าง ค่อยๆพาทีมก้าวไปทีละสเต็ป จนพาเข้าชิงกับบราซิล และสุดท้ายอาร์เจนตินาชนะไป โดยลูกแหย่ของอังเคิลดิมาเรีย ให้ ทางอาร์เจนตินาเป็นแชมป์โคปาอเมริกา หลังจากรอคอยมาแสนนานและเป็น trophy major แรกของ Lionel เมสซี่กับ ทางฟ้าขาวได้สำเร็จ และ โมเมนต์ในตำนานอันดับที่สองครับ อำลาบาร์เซโลนา มันคงเป็นโมเมนต์ที่เจ็บปวด แล้วเป็นโมเมนต์ที่ โมเมนต์แห่งน้ำตาของตัวลิโอเนลเมสซี่เองและแฟนบอล ไม่มีใครอยากให้มันเกิดอะไรแบบนี้ขึ้น แต่มันคือความผิดพลาดของบอร์ดบริหารยุคเก่า ของบริหารชุดเก่า และ การบริหารที่มันไม่ตรงไปตรงมาที่มันมีเรื่องคอร์รัปชันอะไรเข้ามาเกี่ยว มันทำให้สถานการณ์ทางการเงินของบาร์เซโลนาณวินาทีนั้นพังทลาย นักเตะหลายคนต้องย้ายออกจากทีมต้องถูกหั่นค่าเหนื่อยแบบที่เขาไม่ได้ทำอะไรผิด ไม่เว้นแม้แต่นักเตะอย่างเลโอเนลเมสซี่ แม้โจเซฟมาเรียปาโตเมลครับจะ ออกจากตำแหน่งไป และโจลาปาต้าเลือกตั้งชนะเข้ามาแทน พยายามเข้ามาแก้ปัญหา พยายามรั้งเลโอเนลเมสซี่ให้อยู่ต่อ แต่ด้วยสถานการณ์ทางการเงินที่มันวิกฤตมากๆของบาร์เซโลนาในตอนนั้นถูกลาลิก้าบีบ แล้วมันไม่ผ่านกฎจริงๆ บาร์เซโลนาพยายามทำทุกวิถีทางเพื่อลดค่าเหนื่อย แต่ว่า ไม่ไหว แล้วโจลาปาต้าเดินมาบอกเลโอเนลเมสซี่ในวินาทีสุดท้ายว่า สุดท้ายแล้ว เซ็นสัญญาไม่ได้จริงๆ เลโอเนลเมสซี่กลายเป็นฟรีเอเย่นต์ในณวินาทีนั้นและเขาต้องไปสิ้นสุดสถานะนักเตะ ตลอด ยี่สิบเอ็ด ปีกับบาร์เซโลนา และนั่นแหละครับคือโมเมนต์ที่เจ็บปวดมากๆของทั้งเมสซี่และแฟนบอล และโมเมนต์ในตำนานอันดับที่หนึ่งคว้าแชมป์โลกกับอาร์เจนตินา หลังจากไขประตูบานแรกได้ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เมสซี่ยังคงยอดเยี่ยมเสมอมาจนกระทั่งทัวร์นาเมนต์ ฟุตบอลโลกปี ล่าสุด สองพันยี่สิบสอง ที่กาตาร์ บอลโลกที่เขารอคอยมานานมากๆ หวังว่าจะได้แชมป์ เคยเข้าไปใกล้เคียง แต่สุดท้ายก็ทำไม่ได้ ครั้งนี้เป็นครั้งที่เขาหมายมั่นปั้นมือมากๆ เข้าชิงกับฝรั่งเศส และสุดท้ายไปกันถึงดีกาและยิงจุดโทษชนะ มัน โอ้โห มัน มันกลายเป็นโมเมนต์ที่หมดจดมากๆแล้ว มันคือเครื่องตอกย้ำครับว่าลิโอเนลเมสซี่ไม่มีอะไรติดค้างกับฟุตบอลอีกแล้ว สุดท้ายลีโอขึ้นไปเถลิงบัลลังก์แชมป์โลก และกลายเป็นแชมป์โลกครั้งแรกของเขากับทีมชาติอาร์เจนตินาได้สำเร็จ และนี่คือ สิบ โมเมนต์ในความทรงจำ สิบ โมเมนต์ตลอดกาลของลิโอเนลเมสซี่ที่วันนี้เราเอามาฝากเพื่อนๆกันครับ เดี๋ยวมีเยอะกว่านี้แน่นอน เดี๋ยวเราเอามาให้ดูกันว่ามีโมเมนต์ไหนที่ ยอดเยี่ยมกันอีกบ้างในในคลิปหน้า แล้วเพื่อนๆล่ะครับคิดว่าโมเมนต์ในดวงใจของ ลิโอเนลเมสซี่ตลอดอาชีพการค้าแข้งของชายคนนี้ มีอะไรที่ตราตรึงใจเพื่อนๆกันบ้าง จัดมาครับ คอมเมนต์มาคุยกันใต้คลิปนี้ได้เลย วันนี้YFLMY TV ลาไปก่อน มีฟีเจอร์ Super Thanks เรียบร้อย ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจผู้จัดทำด้วยนะครับ วันนี้YFLMY TV ลาไปก่อน สวัสดีครับ